พี่ครับโรงอาหารอยู่ตรงไหนพี่ ขึ้นบันไดฮะขอบคุณครับ ขอตัวใหม่บ้างเฮ้ โอ้ได้แล้ว จิส ได้พระเอกนะครับ รอบนี้ ห้าว มาอีกแล้ว มันอยู่ด้วยกัน เอ๊ะไม่ได้เลยรอบเนี้ย เอาจริงวะ เปิดเกียร์แม่งผิดหวังตลอดนะไม่ได้อะไร ไม่เคยได้อะไรดีๆเลยนะครับนอกจากอีเวนต์อีวานะฮะ ได้จริง รอบนี้ก็จะเจ็บอีกมั้งเนี่ย นั่นไง เดี๋ยวนะ แม่งใส่มาหรือเปล่าวะ นี่ พลังโจมตีกายอัตราแม่นยำของทักษะพลังชีวิต อัตราใช้ skill อัตราหลบ skill พลังชีวิตนี่ดีว่ะมีหลบ skill ด้วย อีกอันนึง อัตราใช้ skill อัตราหลบ skill สร้าง skill อันนี้ดีกว่าแม่งมีสร้าง skill ด้วย อีกรอบนะครับ เรามาแบบจนๆอยู่แล้วรอบนี้ ไม่เคยได้อะไรดีๆเลยเมื่อกี้เนี่ย ผิดหวังว่าแล้วไง อีกสักรอบแล้วกันแม่ง กดผิดกดผิด ความว่องไวฮะ สร้างความเสียหาย 500% ชะงัก 4 วิลดอัตราหลบทักษะ ลดอัตราหลบทักษะในพื้นที่ 50% เพิ่มอัตราใช้ทักษะ เพิ่มอัตราหลบทักษะ 12 วิ เพิ่มความแม่นยำ เฮ้ย ตัวนี้โหดว่ะ ลดหลบ skill ฝ่ายตรงข้ามแถมเพิ่ม หลบ skill ให้ฝ่ายเราด้วยเนี่ย สร้างความเสียหาย 400 ความแรงโจมตี สร้างความเสียหาย 200% จะทำให้ได้รับ ทักษะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่าง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ สร้างความเสียหาย 800 พลังโจมตี ลดพลังโจมตีของศัตรู ลดความเร็วในการโจมตี ชะงัก4 วิด้วย สร้างความเสียหาย 1,500 พลังโจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง เฮ้ย ตัวนี้ก็ดีนะครับ ล็อกแบ็ก สร้างบาเรียในพื้นที่ 4 วิ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกเพิ่มพลังชีวิต โคตรดีอ่ะ ดีที่มีแล้ว ดูทีมมัน เมื่อกี้ผมกดโดนปุ่มไอ้นี่ครับ ปุ่มหยุด ขอโทษ ขออภัยด้วยครับ Rangers เต็มอ่ะ อยากได้เกียร์มากกว่าแม่ง ตัวนี้ก็ได้แล้ว แม่งไม่มีกบแดงนะครับ ผมไม่ได้เล่นช่วงนี้ผมทำงานครับโคตรจนอ่ะกบแดงไม่มี จนกบแดง มี2ตัว <laughs> ไม่พอขาดอีก2ตัวยังไงก็ทำฮาหลิว แม่งโหดเนี่ย8เลยเหรออัญมณีแม่งมีไม่พอ แน่ๆ แม่งไม่พอนะครับขาดอีก300อ่ะสีม่วง เอ้า มัวแล้ว ครับยังไงคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมต้องไปทำงานแล้ว เดี๋ยวผมมารีวิวริวให้ดูนะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ